สิ่งหนึ่งที่ไม่ควรเอาออกจากชีวิตเราไปเลย ก็คือคำว่าความหวังตราบใดก็ตามที่มีลมหายใจ เราต้องมีความหวังเสมอ ความหวังในวันที่ชีวิตเราไม่ดีเนี่ยคนก็จะมองว่าเป็นความเพ้อเจ้อแต่มันไม่เกี่ยว เพราะว่าไม่มีใครรู้หรอกว่าภายใต้ความหวังนั้นเราลงมือทำอะไรบ้าง ถ้าเราหวังแล้วเรานอนเฉยๆอันนั้นเรียกว่าเพ้อเจ้อแต่ถ้าเราหวังแล้วเรายังทำอยู่ทุกๆวัน เราอยากตั้งใจอยากจะมีชีวิตที่ดีอยู่ทุกวัน ลงมือต่อจิ๊กซอว์ชิ้นเล็ก ๆ ของเราเนี่ยที่มันอาจจะเป็นหมื่นเป็นแสนชิ้นไม่รู้มันจะไปจบที่ตรงไหน แต่ยังมุ่งมั่นที่จะทำภายใต้ความหวังของตัวเองเสมอ นั่นคือสิ่งที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามอย่าหมดความหวัง ให้รู้สึกว่าข้างหน้าเนี่ยมันมีเรื่องที่ดีๆรอเราอยู่เสมอ ส่วนความเชื่อมั่นเนี่ยมันเป็นของที่แปลก มันคือของที่พร้อมจะอยู่กับเราในวันที่ทุกอย่างไปได้สวยไปได้ดี และพร้อมที่จะวิ่งออกจากเราไปในวันที่ทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาด ดังนั้นสิ่งที่เราต้องรักษามันไว้เสมอก็คือระดับของความเชื่อมั่น คนหลาย ๆ คนแปลกนะอาจจะเคยประสบความสำเร็จอะไรมาสักอย่างหนึ่งเสร็จแล้วเราทำอะไรอีกอย่างหนึ่งแล้วเราล้มเหลว ไอ้ความเชื่อมั่นระดับเดิมที่เราเคยไปถึงตรงนี้แล้วอะเพียงแค่เรากระโดดเพิ่มขึ้นมาอยากจะทำที่มันสูงขึ้นพอมันตกมันตกกลับมาที่พื้นหมดเลยทำไมเราไม่ลองจำดูบ้างว่าเราเคยอยู่ตรงนี้ แล้วก็เรียกมันกลับมา วิธีการเรียกความเชื่อมั่นเนี่ยมีสิ่งเดียวที่เรียกได้คือกำลังใจ แล้วแปลกกำลังใจไม่ใช่สิ่งที่คนรอบๆข้างกรอกหูเรา แตะหลังเราเธอทำได้ ฉันเชื่อมั่นในตัวเธอเปล่า อยู่ที่ตัวเรางั้นวิธีการเก็บรักษาความเชื่อมั่น ค่อยๆ เติมกำลังใจให้ตัวเองก็คือ แม้ในวันที่แย่ที่สุด แม้ในวันที่เคยผิดพลาดล้มมาทุกอย่าง ให้ยึดความหวังเป็นที่ตั้ง แล้วค่อยๆก่ออิฐชิ้นใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ